สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน หลายๆท่านชื่นชอบในการปลูกไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลจะช่วยส่งเสริมในหลายๆด้าน บางท่านชื่นชอบในเรื่องของการส่งเสริมให้มีโชคลาภเงินทอง ปลูกแล้วร่ำรวย ลักษณะไม้มงคลที่ยิ่งปลูกยิ่งรวยค่ะ จะมีลักษณะห้าข้อต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกชื่อต้นไม้ต้องเป็นมงคลค่ะ เช่น ต้นนางกวัก หรือต้นเศรษฐีใบโพธิ์ ต้นเศรษฐีพันล้าน ต้นห่อเงินห่อทอง ต้นรวยล้นฟ้า ต้นรวยไม่เลิก ต้นเงินไหลมาเทมา หรือต้นอื่นๆที่มีชื่อคล้ายประมาณทำนองแบบนี้ ข้อที่สอง ต้องเป็นต้นไม้ที่มีใบ หรือว่ามีดอกที่ออกมาแล้ว มีลักษณะสวยงามนะคะ ใบมีสีเขียวหรือว่าลวดลายด่างที่มีสีสันสดใส ถ้าหากว่าเขามีดอก ดอกของเขาก็จะต้องอวบอูม แล้วก็มีความงดงาม มีการเบ่งบานเต็มที่ ต้นไม้มีรูปร่างลักษณะเฉพาะตัวที่เมื่อเรามองเห็นแล้วเราก็จะรู้ค่ะว่าต้นไม้เขาเป็นต้นอะไร ซึ่งก็จะมีความชัดเจนอยู่ในตัวเองนะคะ สำหรับข้อที่สามก็คือต้นไม้เขามีการเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ไม่อ่อนแอไม่ขี้โรค ปลูกเลี้ยงดูแลง่าย โตวันโตคืน เรียกว่ายิ่งปลูกก็ยิ่งงาม ยิ่งดูแลก็ยิ่งสวยค่ะ ส่วนข้อที่สี่ของลักษณะไม้มงคลที่ยิ่งปลูกยิ่งรวยก็คือ ต้องเป็นต้นไม้ที่สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายค่ะ จะเป็นลักษณะใดลักษณะหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นการเพาะเมล็ด การปักชำ การแยกหน่อ แยกกอ หรือว่าจะนำเง่าของเขาหรือว่ามีหัวเนี่ยนะคะ แล้วก็นำไปปลูก เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆ ซึ่งก็จะเป็นการสืบสานวงศกุลของต้นไม้เหล่านั้นค่ะ ไม่ให้เป็นการสูญพันธุ์ไป แล้วก็ยังสามารถขยายพันธุ์ไปยังรุ่นต่อไปได้อีกเรื่อยๆนะคะ และข้อที่ห้าข้อสุดท้ายค่ะ ต้องมีฤทธาอานุภาพและความขลังในตัวเองที่ทำให้เกิดความเชื่อแล้วก็ความศรัทธา ทางด้านการส่งเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์ความมั่งคั่งร่ำรวย การกวักเงินกวักทอง การเพิ่มพูน ทรัพย์สินเงินทอง ทำมาค้าขาย แล้วก็ความเจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองทางด้านธุรกิจ มีความคล่องตัวไม่ติดขัด อย่างเช่น ต้นรวยไม่เลิก ต้นรวยล้นฟ้า หรือจะเป็นต้นเศรษฐีพันล้านนะคะ แม้กระทั่งต้นห่อเงินห่อทองแบบนี้ค่ะ ก็นับว่ามีชื่อที่เป็นมงคลทั้งสิ้น คุณผู้ชมก็ลองเลือกหาต้นไม้มงคลที่เข้าข่ายเข้าเกณฑ์แบบนี้ มาลองปลูกกันดูนะคะ กับลักษณะของไม้มงคลที่ยิ่งปลูกก็ยิ่งรวยค่ะ คุณผู้ชมก็ได้รับชมคลิปวิดีโอกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป และขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยกันค่ะ